พาคุณส่งมากินอาหารที่อยุธยานะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราพายายส่งมากินอะไรแทนแทน
อืม น่ากินมากๆอืม
นี่กุ้งกระเทียมแม่ กุ้งเป็นตัวตัวเป็นกุ้งกระเทียมหอมๆ
อืม
เลี้ยงต้อนรับยายส่งปิดเทอม
โอ
หลายค้นไม่รู้นะว่าคืออะไรวะทำไมยายส่งต้องปิดเทอมขายของในโรงเรียนไง
ขายของในโรงเรียนลูก
แล้วคือไงถ้าเกิดโรงเรียนไม่หยุดก็คือห้ามปิดหรอ
ก็คือไม่ได้ต้องไปไหนไม่ได้ลูกก็หากินไปนะลูก
ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า ไตกุ้ง เนี่ยแม่ไตกุ้ง
คืออะไรอ่ะ
มันคือเอากุ้งมายำแล้วก็แซง้
โอ
ว่ากุ้งแซงว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แซงว่าอันนี้เป็นอาหารอยุธยาแซงว่าอะไรนะเธอ
อืม อืม
แซงว่ากุ้งก็กุ้งทำไมต้องแซงว่างงไหม
อืม
น่านี่ เดี๋ยวลองกินนะอันนี้ก็ของอร่อย
เออ
ส่วนอันนี้เมนูที่เราหากินไม่ค่อยได้แล้วแม่ สายบัวผัดกุ้ง
อืม อืมหอมกลุ่ม
ความเด็ดของเขาก็คือเขาจะมี ปลาหมึก
อ๋อ ใส่ไปด้วย
แห้งใส่ไปด้วยแม่
อื ม น่ากินทุกอย่าง
น่ากินแล้วกินเลยสิเราจะรออะไร
ของโปรดตัวเองไง
อืมอืม
เรามาให้ยายส่งแกะสูตร คือยายส่งอะต้องแกะสูตรก่อน แกะสูตรเสร็จแล้วเราก็ให้ยายส่งทำให้เรากิน
อืม อร่อยจริง
อร่อยไหมแม่ ดีไหม
อร่อยอืม
ร้านนี้เขาเป็นร้านดังนะจ๊ะ
อืม
ร้านดังร้านโดนจ้ะ เขามีช้อนยาวให้กินก็จะมากินช้อนสั้น
อืมกินไม่เป็น
จริงเหรอ
ตักตักแล้วมันร่วง
กินช้อนยาวไม่เป็น
อืม
เนี่ยกินเป็นไงรสชาติ
อร่อย
ดีปะ
ดีมาก
หนูกินร้านนี้มา20 ปีแล้วนะ
นะ
กินมา20 ปีแล้วนี่เมนูที่ยายส่งบอกว่าอร่อยก็คือสายบัวผัดกุ้ง
ใส่บัวผัดกุ้ง
แม่ลองกินแซงว่ากุ้งก่อนตัวนี้ ลองกินนิดนึงแซงว่ากุ้งว่าแม่ชอบไหม
ก็ยำมันก็ออกที่เอง
อืม
แซงว่ากุ้ง
อืม
เป็นไง
เหมือนยำอ่ะ
ใช่ป่ะ
อืม
เขากุ้งไปเผาแล้วแกะหั่นแล้วมาหั่น
อืม
แล้วมาใส่ขิงซอย
เออ
กระเทียม
อืม อร่อยมาก
อันนี้ทีเด็ดนะนี่มาแล้ว อันนี้เป็นทีเด็ดที่ไม่กินไม่ได้เวลามาต้องกิน
อืม
นี่แม่ หน่อไม้ผม
โอ้ยหอม หอมจั่วๆเลย
ลองเลยจ้าทีเด็ดทีเด็ด ดูสิ
ของกินหน่อไม้
หน่อไม้เขาดองเองนะ อันนี้ ชื่อปลาเขาเป็นปลาแม่น้ำโบราณของภาคกลางนะ
อืม
อ่ะไม่กินปลาล่ะกินทำไมหน่อไม้
อืม
เป็นไง เป็นไง
อร่อย
ดีป่ะ
ดีมาก
ดีใจอ่ะพายายส่งมาแล้วยายส่งชอบเราก็ต้องพานางกินของอร่อยไงเพราะว่าเดี๋ยวนางจะแบบว่าไม่ปากับเราอีก กลัวแบบว่าพายายส่งมาแล้ว ดูแลไม่ดีเดี๋ยวอาร์ตเขาว่าเอาอะเดี๋ยวแบบพวก
อุ้ย
ลูกๆผู้ชายของแม่จะมาว่าหนู หนูกลัวเขาทำโทษหนู ถ้าหนูดูแลแม่ไม่ดีปุ๊บเขาทำโทษหนูทำยังไงอ่ะเขา
<laughs> เออยอม
ฮะเดี๋ยวเขาแบบทำร้ายหนูหนูกลัว
เออยอมยอมอย่างเดียว
เหรอ ยอมเลยเหรอ
อืม
กินข้าวกันนะคะทุกคน